คลิปนี้นะคะเมย์ก็จะมาสอนวิธีการทำเกาะอกสายเดี่ยวหรือเสื้อแขนแบบง่ายมากๆเลยนะคะง่ายจริงๆ ก่อนอื่นก็มีอุปกรณ์นะคะก็คือเข็ม จะใช้ขนาดไหนก็ได้นะคะแต่เมย์ใช้ขนาด 4.5 มิลลิเมตรนะคะแล้วก็มีเข็มกลัด สายวัดกรรไกรแล้วก็ไหมพรม ไหมพรมเมย์ใช้ขนาด4พายนะคะ เริ่มแรกเลยนะคะเราก็ ใช้สายวัด รอบตัววัดความสูงของเสื้อที่เราจะใช้นะคะ อันนี้คือเบื้องต้นที่เมย์ทำมาแล้ว ไซส์26 เซน เห็นไหมคะ เมย์ใช้26 เซนนะคะ ตัวนี้เข็มไซส์นี้แล้วก็ไหมขนาดนี้นะคะเมย์ถักโซ่40โซ่นะคะ40โซ่ อันนี้ก็จะใช้ F นะคะ ตัวนี้เราจะไม่ใช้เข็มกลัด มาถึงวิธีการทำกันเลยนะคะอันนี้จะเป็นด้านหลังเมย์จะใช้ โซ่ เริ่มต้นนะคะแล้วก็ทำ F ทั้งหมดเลย ง่ายๆด้านหลังนะคะ ส่วนด้านหน้า อันนี้คือด้านหน้านะคะ จะมีช่วงหน้าอกเนาะผู้หญิงก็จะมีช่วงหน้าอกก็จะเป็นช่วงนี้ ให้ดูใหญ่ๆนิดนึง ประมาณนี้เมย์ก็จะใช้แบบ X T แล้วก็ F นะคะแล้วก็ต่อด้วย A F แล้ว A ต่อด้วย T แล้วก็ X นะคะเมย์ทำตรงนี้เสร็จตรงกลางแล้วก็ทำ F ปกติ ทำด้านข้างเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาทำ ด้านหลังก่อนนะคะด้านหลังก็ง่ายๆเลย ทำโซ่ก่อน40ครั้ง อันนี้แล้วแต่ความยาวที่เราอยากได้นะคะ ส่วนความกว้างเราก็วัดรอบเอว รอบอก แล้วก็ช่วงด้านบนนะคะ เมย์จะ ประมาณโดยการวัดรอบอกนะคะ รอบอกช่วง ตรง เขาเรียกว่าตรงอะไรตรงท้องระหว่างท้องกับ หน้าอกอะค่ะระหว่างตรงนั้นเมวัดแล้วก็พับครึ่งก็จะได้ความยาวของเส้นตรงนี้นะคะก็คือเป็นเส้นด้านหลัง เมย์จะทำให้ดู ทำ40นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40อันนี้จะเป็นครอปยาวนิดนึงนะคะถ้าใครอยากได้สั้นก็สั้นกว่านี้ก็ได้นะคะ30ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วนะคะแล้วก็ขึ้นเลยโดยการ ทำ x 3 ครั้ง ก็เป็น43นะคะนับมา1 2 3 4เราจะลงหลักที่5นะคะทำ F เลย ปล่อย2ครั้งทำจนสุด ด้านหลังนี้ไม่มีอะไรยากนะคะ ทำ F ตลอดทั้งแถว เมย์ทำให้ดูแค่นี้นะคะสมมุติว่ามัน ถึงสุดแล้ว สุดทางตรงนี้แหละ เราจะขึ้น แถวใหม่นะคะก็โซ่3 2 3พลิกกลับนะคะ F หลักแรกเราไม่ทำนะคะเพราะว่าตรงนี้ หลักแรกไปแล้วตรงโซ่ก็คือหลักแรกเราจะมาหลักที่2เลย ปล่อย2ครั้ง แล้วก็ควักขึ้นมาปล่อย2ครั้ง ทำ F นะคะ อันนี้หลักสุดท้ายนะคะเราจะลงตรงโซ่ ตรงนี้นะคะ มันก็จะได้ต้องได้แถวละ40หรือตามที่เรา กะความยาวของเสื้อนะคะแถวถัดไปเราก็โซ่3พลิกกลับ ช่องแรกไม่เอาเอามาเอาช่องที่2ต้องนับได้40รวมกับโซ่3เมื่อกี้ด้วยนะคะ1หลัก หลักสุดท้ายเราก็จะเอาตรงโซ่ที่3นะคะ1 2 3เราจะเอาโซ่ที่3นี่เรียบร้อย แค่นี้ด้านหน้าด้านหลังก็จะประมาณนี้อันนี้คือ F ทั้งหมดนะคะ แม่ทำทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29 แถวนะคะ อันนี้คือ กว้าง ไซส์ก็จะประมาณไซส์ M นะคะเมย์ใส่ไซส์ M กว้าง 36 เห็นไหมเอ่ย36 นะคะ อันนี้ด้านหน้าเดี๋ยววัดดูก่อน 36 เหมือนกัน เรามาถึงวิธีการทำด้านหน้ากัน เราทำตามความยาวที่เราอยากทำนะคะ ผ่านไป อันนี้ เราก็จะทำด้านหลังกัน ด้านหน้ากันนะคะ โดย เราต้องทำโซ่เหมือนกันเนาะ40 โซ่ ถ้าด้านหน้ากี่โซ่ด้านหลังกี่โซ่ ด้านหน้าก็ตามนั้นนะคะ เอาออก3 1 2 3อันนี้คือเมื่อกี้นะคะ เราต่อเมื่อกี้เลย ก็40มีจะมาร์กนะคะ นับ ฝั่งละ10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาร์กไว้2ฝั่ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไม่ทำ40เนาะมันก็จะเท่ากับ10ตรงนี้20ตรงนี้10เห็นไหมคะ แล้วก็จะแบ่งเป็น2ช่วงด้านบนกับด้านล่าง โดยเราทำ x 5 t 5 f 20 t 5 x 5เมย์ทำมาประมาณ15แถว พอครบ15แถวอย่างนี้นะคะเมย์ก็ทำ F ทั้งแถวเหมือนด้านหลังนะคะ F ทั้งแถวเลยมาอีก14แล้วก็มาทำ X T X อีก15สองฝั่งนี้เมย์จะทำเท่ากันนะคะ โดยเราใช้วิธีการประมาณนะคะประมาณใครที่ไซส์ประมาณเมย์นะคะ M อกประมาณ34 35 36ทำไซส์นี้ได้เลยนะคะ ส่วนใครที่ตัวเล็กก็วัดเอานะคะลดขนาด ตรงนี้ลง เหลือ13 13แล้วก็ตรงกลางนี้เราก็ดูเอานะคะว่า ประมาณ13ก็ได้12 13ได้นะคะ แล้วก็พอเราทำเสร็จ เราก็ลองเทียบดูกับด้านหลังนะคะ ยาวกว่า นิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเย็บ ติดกันแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำสองฝั่งนี้ให้เท่ากันนะคะ พักไว้ก่อน อันนี้นะคะเมย์ทำให้ดูเนาะนี่ แบบนี้40นะคะเมื่อกี้เราก็ทำ โซ่1นับ1 2หลักที่2นะคะ ไป5 1 2 3 4 5ทำทีนะคะ ม้วนแล้วก็ควักขึ้นมาแล้วก็ปล่อยทั้งหมด1ม้วนเข็ม ควักขึ้นมา ปล่อยหมด2 3 4 5เอาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาร์คช่องถัดไป ออกก่อน เสร็จแล้วก็ F นะคะ ปล่อย2ครั้ง 1 2 เสร็จแล้วเราก็มาร์คตรงกลางตรงนี้ ระหว่าง T กับ X แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ ทำ T 20อ่ะนับง่ายๆ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20โอเค ก็จะตามที่เรามาร์กไว้นะ เอาออกก่อน เสร็จแล้วก็ทำทีนะคะ ม้วน ควักไหม ปล่อยหมด แล้วก็มาร์กระหว่าง T กับ X นะคะ ควัก 5 นะคะ ปล่อยหมด 1 2 3 4 5 เสร็จแล้วก็ X ควักเลยนะคะ ไม่ต้องพันหัวเข็ม 1 2 3 4 5ก็อันนี้ก็คือเสร็จแล้ว1แถว เดี๋ยวเราทำแถวที่2กันก็ทำโซ่1พลิกกลับนะคะ เราจะไม่ทำเหมือนตอนทำ X F นะคะทำ F เราจะ ใช้โซ่เป็น1หลัก แต่อันนี้เราไม่ได้ใช้เป็น1หลักนะคะก็โซ่1แถวแรก รูแรกนะคะเราก็ทำ X เลย1 2 3 4 5จากนั้นก็ที ม้วน ปล่อยหมด1ม้วน ควัก ปล่อยหมด2 3 4 5ใครไม่มีเข็มกลัดก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็จะคอยนับนะคะอันนี้ก็เป็น F มาร์กไว้ระหว่าง T กับ F ถ้าเราไม่ชัวร์นะคะเราก็นับอีกรอบ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อันนี้เราก็ต้องทำนะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โอเค ทำทีนะคะ1 2 3 4 5 X นะคะ 1 2 3 4 5เมย์จะทำให้ดูแค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมเอ่ย อันนี้คือ X T F T X นะคะ โอเค ด้านหน้า อย่าลืมใครที่อยากได้ฟูๆนะคะ เมย์แนะนำให้ทำแบบนี้หมดเลยก็ได้นะคะ ทำแบบ X T F T X นะ เดี๋ยวเราจะมาประกอบกันโอเค ตอนเราทำนะคะ เมย์แนะนำให้พลิกกลับด้วยเนาะ เอาด้านในออกนะคะ ใครจะใช้เข็มก็ได้หรือทำเป็น X เป็น T เป็นอะไรก็ได้นะคะ เมย์จะทำเป็น X ละกันนะคะ ง่ายดี โซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ X ทำเลยก็ดูให้ดีนะคะ ตรงรู เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำอีกฝั่งหนึ่ง หลังจากที่ทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับนะคะ อันนี้ก็คือขอบด้านใน ใครจะทำแค่นี้ก็ได้นะคะ เป็นเกาะอก หรือจะทำเป็นสายเดี่ยว เสื้อกล้าม แล้วก็เพิ่มแขนตรงนี้นะคะ เพิ่มแขน เป็นถัก F กลับไปกลับมาก็ได้นะคะ ส่วนตรงขอบล่างขอบบน เราก็เก็บชิ้นงานให้เรียบร้อยนะคะ โดยการทำ X ก็ได้หรือทำลวดลายก็ได้นะคะ คลิปนี้เมย์ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นเกาะอก เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันทำแบบเป็นเสื้อมีแขนกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยนะคะ ไปแล้วจ้า